องค์กรเนี่ยมีความทุกข์ในเรื่องของความเครียด เครียดจากอะไรคะ เครียดจากที่ทำงาน เครียดจากงานที่ทำ ทำไม่ได้ ทำไม่ทัน ทำไม่เป็น และสุดท้ายก็ไม่ได้พักผ่อน แต่พอเข้าไปขบวนการของ share แล้วอะค่ะ เขาจะมีเวลาขึ้นมาในลักษณะของการทำงานเนี่ยให้มันส่งผลถึงประสิทธิภาพหรือผลลัพธ์ทางธุรกิจได้จริงอะค่ะ จริงๆแล้วเตยอยู่มูลนิธิพัฒนาอุตสาหกรรมเครื่องนุ่งห่มไทยนะคะ อยู่มาที่เนี่ยประมาณ ยี่สิบแปด ปี เตยจะมีในเรื่องของการฝึกอบรม เป็นหน่วยฝึกอบรมให้กับพนักงานของ สถานประกอบการนะคะ ที่เขาสนใจ เพิ่มทักษะหรือเพิ่มความรู้ความสามารถเกี่ยวกับเรื่องของอุตสาหกรรมเครื่องนุ่งห่ม ทั้งเป็นในลักษณะจะเป็น in-house ก็ดี public ก็ดี หรือว่าเป็นในลักษณะของการเป็นโค้ชหรือ consult ด้วยนะคะ เพื่อให้เกิดการเพิ่มผลผลิต ลดต้นทุนการผลิตนะคะ เพิ่มยอดขาย เมื่อสิบปีที่แล้วเนาะที่ทางมูลนิธิอะค่ะได้ ไปคุยกับทางกรมพัฒนาฝีมือแรงงานนะคะ โดยคุณหมอชาญวิทย์นะคะก็เป็นผู้มาขอเข้าพบก็เลยมาจับมือกันแล้วก็มาเจอกันในที่ที่กรมพัฒน์แล้วก็ทางทางคุณหมอเองอ่ะก็เลยถามว่าในเรื่องของการที่ มีแนวคิดยังไงเกี่ยวกับการพัฒนาคน แล้วก็ทางเตยก็เลยคุยกับทางคุณหมอไปว่าจริงๆแล้วว่าเตยอยากให้ทุกคนเป็นเหมือนเตยคือมีความสุขตลอดเวลาไม่เคยมีทุกข์กับการทำงานเลยตั้งแต่ทำงานมาเนาะทำยังไงก็แล้วแต่ให้เราพยายามรักรักงานที่เราทำถ้าเมื่อไหร่เรารักงานที่เราทำแล้วว่าโอกาสที่เราจะทุกข์อ่ะมันน้อยมากเพราะว่าถ้าเราพัฒนาตัวเราเองเข้ากับงานแล้วก็ส่งเสริมให้คนเนี่ยมีความรู้สามารถทำงานได้นะคะก็จะทำให้เขามีความสุขขึ้นเองหลังจากที่คุยกับคุณหมอชาญวิทย์ไปคุณหมอชาญวิทย์ก็เลยบอกว่าเฮ้ยเราไปเขียนโมเดลในเรื่องของการทำพัฒนาองค์กรสุขภาวะใน องค์กรที่เกี่ยวกับเรื่องเครื่องนุ่งห่มนะคะที่เราสังกัดอยู่วันนี้เตยก็เลยไปเริ่มเป็นโครงการแรกกับทางสรสนะคะเป็นชื่อโครงการสร้างต้นแบบองค์กรสุขภาวะ นะคะสำหรับเครื่องนุ่งห่ม นะเราทำมาประมาณสองปีโดยมีโมเดลว่าเราอ่ะจะ ทำให้คนหรือสถานประกอบการสิบแห่งเป็นองค์กรสุขภาวะ แล้วหลังจากนั้นนะคะเราก็มาเป็นโครงการที่สองเนาะที่ชื่อคำว่าสร้างเสริมองค์กรสุขภาวะ ทางด้านแฟชั่น หรืออุตสาหกรรมแฟชั่นนะคะแล้วก็อันเนี้ยทำสามปีนะคะแล้วก็เป็นโครงการที่สามนะคะเรียกว่าโครงการผลสำเร็จของการเป็นองค์กรสุขภาวะ โครงการที่ดำเนินการอยู่ณปัจจุบันนะคะก็คือโครงการสร้างยกระดับองค์กรสุขภาวะสู่ผลลัพธ์ทางธุรกิจด้วย Happy แปดนะคะอันนี้ก็คือทำสองปีซึ่งในแต่ละโครงการเนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนผ่านนะคะโครงการแรกจะเป็นเครื่องนุ่งห่ม โครงการที่สองจะขยายให้เป็นแฟชั่นซึ่งใหญ่กว่าเครื่องนุ่งห่มเพราะมันจะมีรองเท้าอัญมณีเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยส่วนโครงการที่สามเนี่ยเราหวังผลเพื่อที่จะนอกจากเป็นอุตสาหกรรมแล้วเราอยากขยายไปทางภาคีเครือข่ายต่างๆของสสสไม่ว่าจะเป็นภาครัฐและก็ภาคเอกชนด้วยและส่วนโครงการที่สี่ที่กำลังดำเนินการอยู่เนี่ยก็ทำให้มันเกิดการคำว่ายกระดับเพิ่มมากขึ้นจากเดิมในการดำเนินงานเนี่ยเรามีทั้งหมดแปด step ดำเนินงานใน step ที่หนึ่งเป็นเรื่องของการที่ ให้ทุกคนน่ะมาเรียนรู้ กับการเป็น Happy Workplace step ที่สองเราก็พาให้เขาอะไปรู้จักกันคือโรงงานที่สนใจจะทำ Happy Workplace เนี่ยเข้าไปเจอหลายๆกลุ่มแล้วก็มาดูว่าปัญหาอะไรที่ทำให้เขาอะมีความสุขหรือไม่มีความสุขกิจกรรมที่สามนะคะก็เป็นกิจกรรมที่เรียกว่าสร้างต้นแบบองค์กรสุขภาวะกิจกรรมที่สี่ก็คือกิจกรรมที่เรียกว่ายกระดับองค์กรสุขภาวะนะคะแล้วก็กิจกรรมที่ห้าเป็นเรื่องของการสร้างคนปันสุขเพื่อ support ในในเรื่องของการสร้างสร้างต้นแบบกับยกระดับนะคะแล้วก็กิจกรรมที่หกก็คือจะเป็นกิจกรรมในลักษณะของส่งเสริมหรือพัฒนาให้ภาคีเครือข่ายสามารถขับเคลื่อนอย่างเป็นระบบได้แล้วก็กิจกรรมที่เจ็ดนะคะก็คือเป็นการทำนิทรรศการเพื่อให้เด็กๆหรือว่าโรงงานที่เขาผ่านกระบวนการสร้างต้นแบบหรือยกระดับเนี่ยมาเปิดบูธแล้วก็มาเผยแพร่สิ่งที่ตัวเองได้หรือความรู้หรือข้อมูลต่างๆนานาค่ะในทั้งหมดก็จะเป็นเจ็ด เจ็ด step ของการขับเคลื่อน Happy Workplace ของ Share Happiness Model อะค่ะ เราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องของทัศนคติ มุมมองของคนนะคะ จากเดิมอ่ะคนที่เข้าโครงการมักจะคิดว่าเราจะต้องไปสร้าง กิจกรรมให้เกิดคำว่า Happy Workplace แต่พอหลังจากที่ share เข้าไปนะคะเขาก็จะเห็นการสร้าง องค์กรสุขภาวะในแง่มุมของการลดทุกข์ค่ะ โดยเราจะไปเริ่มตั้งแต่การทำเรื่องศึกษา อริยสัจสี่ หาทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคแล้วออกมาเป็นขบวนการหรือโครงการหรือกิจกรรมที่มันสามารถทำได้นะคะระหว่างที่ทำงานเลยนะคะก็ได้ความสุขด้วยได้ความสนุกด้วยแล้วก็ได้ผลลัพธ์ทางธุรกิจด้วยแล้วตัวเขาเองก็สามารถปลดทุกข์ในเรื่องของการทำงาน หลายๆองค์กรเนี่ยมีความทุกข์ในเรื่องของความเครียดเครียดจากอะไรคะเครียดจากที่ทำงานเครียดจากงานที่ทำทำไม่ได้ทำไม่ทันทำไม่เป็นแล้วสุดท้ายก็ ไม่ได้พักผ่อน แต่พอเข้าไปขบวนการของ share แล้วอะเขาจะมีเวลาขึ้นมาในลักษณะของการทำงานเนี่ยให้มันส่งผลถึงประสิทธิภาพหรือผลลัพธ์ทางธุรกิจได้จริง ที่ชิ้นโบแดงมากที่สุดคือที่ฟุตบอลไทย จากการที่เขาทะเลาะกันในเรื่องของการทำงานแต่เราแค่ปรับมุมมองว่าเอ๊ะทำไมเราต้องทะเลาะกันทำไมเราไม่คุยกันดีๆโดยการเอาเรื่องของไดอะล็อกอะค่ะเข้าไปจับให้กับเขาแล้วก็ทำให้เขาเกิดคำว่าว้าวขึ้นมาในในในกลุ่มของคนทำงานด้วยกันนะคะแล้วก็ยังมีอีกหลายบริษัทนะคะเดิมทีอ่ะไม่เคยได้โบนัสเลยหรือได้โบนัสน้อยมากเลยแต่พอเข้าเอาโครงการเนี้ยเข้าไปปุ๊บจากเดิมได้โบนัสอยู่ที่ประมาณหนึ่งเดือนเขาได้เพิ่มมาเป็นสามเดือน จากการที่เราทำ Happy Workplace เนี่ยค่ะเราดึงงานที่มันมีปัญหางานที่เขาทำไม่ได้ตกลงกันไม่ได้ขึ้นมาวิเคราะห์ว่าทำไมล่ะทำไมเขาถึงทำไม่ได้มันก็ปรากฏว่าอันที่หนึ่งก็คือทัศนคติของคนทำงานอันที่สองคือความรู้ในหน้างานที่เขาทำอันที่สามประสบการณ์ที่บางคนมีไม่มีแล้วไม่ได้มีการแบ่งปันกันนะคะแล้วพอถ้าเขาเอาสามอันเนี้ยมารวมตัวกันแล้วก็ทำเป็นทีมเวิร์คขึ้นมา เขาก็จะได้ ผลงานที่ดีแล้วมันก็เลยเกิดเป็นโบนัสขึ้นมาค่ะ ตอนที่เตยเริ่มต้นใหม่ๆอ่ะเตยเอาหลักของ Happy แปด มาเลย เราก็ไปจัดกิจกรรมตาม Happy แปด เลย เช่น Happy Body ต้องไปกินอาหารที่ถูก ถูกสุขอนามัยนะคะ การออกกำลังกาย แล้วก็อย่างไป Happy Soul ก็พาไปสวดมนต์ ไป อะไรนะบริจาคทำ Happy Society มันมีคำย้อนกลับมากับผู้ประกอบการว่า เออทำ Happy Workplace ไม่เห็นได้อะไรกับองค์กร ได้แต่เด็ก แล้วองค์กรน่ะก็มีงานอยู่เรื่อยๆ แล้วเด็กอ่ะจะเอาเวลาไหนอ่ะไปทำไอ้เรื่องกิจกรรมพวกนั้นนะคะ ดังนั้นเตยก็เลยกลับมานั่งคิดว่า เอ๊ะ จะทำยังไงให้มันเอาทั้ง Happy แปด แล้วก็เอาเรื่องงานเข้ามาเกี่ยวข้อง ก็เลยมาคิดว่าถ้าอย่างเงี้ยเราต้องสร้างคนน่ะ ถ้าเราทำให้คนไม่เครียด Happy Body มันก็เกิดถูกไหมคะ และถ้าเกิดทำให้คนเก่งขึ้น Happy Brain มันก็มา และถ้าเกิดทำให้เขาสามารถช่วยเหลือกันได้ในองค์กร Happy อ่า Society หรือ Happy Family มันก็เกิดขึ้นภายในองค์กร และ Happy Money ก็จะตามมา เพราะว่าถ้าเขาทำงานได้แล้วก็มีความสุขและได้ผลงานใช่ไหมคะ โบนัสเขาก็มีเงินเดือนเขาก็ขึ้น มันก็จะเกิด Happy Money และถ้าเกิดว่าร่างกายถ้าเราทำงานนั่งทำงานแล้วเราไม่ขยับเขยื้อนเลย เรานั่งอยู่กับที่ไม่ได้ใช้การเดินไหนเลย ใช้แต่การโทรศัพท์อะไรประมาณนี้ มันก็จะทำให้เขาอ่ะไม่เกิด Happy Body ดังนั้นเราก็เลยมาทำเรื่องของการยศาสตร์ ในระหว่างการทำงานเนี่ย คุณจะต้องมีการหยิบจับยกของหรือแม้กระทั่งเดินยังไง เพื่อให้มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของการออกกำลังกาย นะคะ มันก็เลยเอาแมทกันระหว่าง Happy แปด กับอริยสัจสี่ในเรื่องของการทำงานเข้ามาด้วยกัน ก็เลยคำเกิดคำว่าสุขในงานมากกว่าสุขในนอกงานนะคะ ว่ามันมีทั้งหมดห้าปัจจัยที่จะทำให้คนเนี่ยหรือองค์กรเนี่ยประสบความสำเร็จในเรื่องของความสุขหนึ่งก็คือผู้บริหารเรานะคะจะต้องมีวิสัยทัศน์เกี่ยวกับการทำยังไงก็แล้วแต่ให้คนเนี่ยมีความสุขขึ้น อันที่สองเอ่อทีมงานของเราอ่ะจะต้องมีความรู้เกี่ยวกับการที่ทำให้คนมีความสุขเนี่ยเขาทำกันยังไงอย่างเป็นระบบถ้าไม่เป็นระบบอ่ะมันก็จะกลายเป็นกิจกรรมทำขึ้นมาแล้วสักพักหนึ่งมันก็จบไปแต่ถ้าเราทำเป็นระบบนะคะมันก็จะได้ อันที่สามแรงจูงใจค่ะแรงจูงใจไม่ว่าจะเป็นทางด้านวาจา การกระทำหรือแม้กระทั่งเรื่องของตัวเงินก็เป็นแรงจูงใจ ตัวที่สี่นะคะก็คือปัจจัยเกี่ยวกับทรัพยากรนะคะหลายๆองค์กร ให้คนมาร่วมกิจกรรมให้ทีมงานมาแต่ไม่ให้เวลาเขามานะคะมันก็เลยทำให้ ทีมงานเอ่ยตัวพนักงานที่เข้าร่วมโครงการเนี่ยรู้สึกว่าไม่ค่อยไม่ค่อยแฟร์ ไหนบอกให้ฉันมีความสุขแต่อัดงานมาตลอดไม่ให้เวลามาเลยอะเนาะแล้วก็ปัจจัยตัวที่ห้านะคะก็คือแผนในการดำเนินงานจริงๆจังๆนะคะว่าแผนเนี้ยจะเริ่มเมื่อไหร่แล้วก็วัดผลเมื่อไหร่และจบเมื่อไหร่ จุดเริ่มต้นเลยอ่ะมันมีความคิดว่าเอ้ยทำ Happy Workplace ทำให้ได้ตาม Happy แปดก็จบ แต่พอเข้าจริงๆอย่างที่บอกไปอะค่ะมันไม่ใช่พอมาช่วงหลังๆก็เลยมีความรู้สึกว่าเอ้ยเราต้องพัฒนาเนาะว่าทำยังไงให้ Happy แปดมันเข้ากับสู่กับงานได้ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งส่วนที่สองตอนที่ทำช่วงแรกๆเนี่ย ผู้บริหารหลายๆคนเนี่ยมีความรู้สึกไม่ค่อยอยากทำแต่คนที่อยากทำก็คือ เอช อาร์ แต่พอเข้าจริงๆถ้าผู้บริหารไม่ลงมาเล่นสุดท้ายอ่ะ เอช อาร์ ก็ดันไม่ไหวถ้าผู้บริหารลงมาเล่น เอช อาร์ ลงมาเล่นแต่ฝ่ายผลิตไม่ลงมาเล่นหรือฝ่ายที่คุมคนมากกว่าเนี่ยไม่ลงมาเล่นโอกาสที่จะประสบความสำเร็จแล้วก็เกิดคำว่ายาวนานเนี่ยน้อยมาก อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่มองอีกมุมหนึ่งก็คือว่าในเรื่องของการขับเคลื่อน Happy Workplace เนาะหลายๆคนมองว่าต้องใช้เงินลงไปไปลงทุนแต่เตยมองว่าเอ้ยการใช้เงินมันก็เหมือนกับว่าถ้าเมื่อไหร่เราไม่มีเงินน่ะแล้วมันจะลงทุนได้ยังไงกับความสุขนะดังนั้นน่ะสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันก็เลยต้องมาเป็นว่าทำยังไงให้มันเกิดสุขในงานโดยไม่ต้องลงทุนอะไรมากแต่ลงทุนกายและใจของเราเข้ามาแล้วก็ปรับทัศนคติมันก็จะสามารถไปได้สิ่งที่เตยได้จากการเรียนรู้มาแล้วก็ในลักษณะของเมื่อก่อนเนี่ยในการทำงานเนาะเราก็จะมามองว่าเออทำกิจกรรมแล้วก็จบแล้วถ้าทำกิจกรรมแล้วจบอ่ะแล้วสุดท้ายอ่ะหลังจากทำกิจกรรมแล้วอ่ะแล้วมันได้อะไรมันไม่มีแผนรองรับว่ามันได้อะไรเลย ดังนั้นเตยก็เลยมองว่าถ้าเราอริยสัจสี่เข้ามาเกี่ยวข้องอ่ะมันมองตั้งแต่หัวเรื่องจนถึง ปลายเรื่องแล้วรู้เลยว่าเราจะได้อะไรกับการทำเด็กก็ทราบตัวทีมงานก็ทราบตัวองค์กรก็ทราบอันนี้มันก็เลยเป็นบทเรียนที่มองว่าเอ้ยมันสำคัญเหมือนกันในเรื่องของการดำเนินงานหลายๆที่ก็ติดปัญหาโดย ผู้บริหารเนี่ยไม่ค่อยมีเวลาเข้ามาสนใจ ก็จะปล่อยให้ทีม เอช อาร์ ก็สงสารกลุ่มทีม เอช อาร์ เนอะที่ขับเคลื่อนแล้วแล้วก็โดนบ่น เอ่อคนไม่เข้าร่วม ทำไงดีอาจารย์ทำยังไงคนไม่เข้าร่วมแล้วถามว่าไม่เข้าร่วมแล้วเราได้คุยกับเขาไหมว่าประโยชน์ของการเข้า Happy Workplace มันเกิดจากอะไร เนาะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราต้องรณรงค์ให้คนเนี่ยเข้าใจคำว่า Happy Workplace คืออะไรสุขในที่ทำงานคืออะไรหรือองค์กรสุขภาวะมันมีอะไรบ้าง เมื่อก่อนนี้ก็มีบริษัทหลายๆบริษัทเนอะ มักจะทำทำไปเงี้ยผู้บริหารไม่สนใจก็ไม่เป็นไรมาทำด้วยพลังและก็แรงของเขาเนอะแต่พอหลังๆเข้าเตยมองว่าเฮ้ยถ้าเราทำอย่างเงี้ยมันจะเหนื่อยมากเกินไป สิ่งที่เราจะทำได้ก็คือว่าเราทำอะไรขึ้นมาไม่ว่าจะกี่วันหรืออะไรก็แล้วแต่ให้พยายามนำเสนอให้ได้ในที่ประชุมของเอ่อหน่วยงานเพราะว่าถ้าเราไม่นำเสนออะไรเลยผู้บริหารเขาก็ไม่รู้หรอกว่าเราทำแล้วเราได้อะไรหรือไม่ได้อะไรหลายๆบริษัทเป็นอย่างนี้ค่ะทำแล้วก็เก็บใส่กระเป๋าไว้ ทำแล้วก็ติดบอร์ดไว้แต่กว่าผู้บริหารจะมาเดินดูบอร์ดอะ นานมากแทบจะหนึ่งปีมาดูครั้งอ้าวทำแล้วจบแล้วเหรอโครงการนี้แล้วได้อะไรแล้วสุดท้ายมันก็ไม่ได้ความยั่งยืนนะคะอันนี้ก็ต้องบอกว่าพยายามมี meeting อะไรก็โปรโมทแล้วก็พยายามใช้ เวทีของการประชุมตอนเช้า กับน้องๆในทีมแล้วก็ขยายผลได้ นะคะแล้วก็อีกอันนึงนะคะแต่อยากให้พวกเราจัดเป็นทีมย่อยแล้วก็ทำเป็นทีมย่อยก่อนในองค์กรไหนมีประมาณสักสิบคนเราต้องทำผลสำเร็จของสิบคนนี้ให้ได้ก่อนว่าอ่ะคนนี้บอกจะลดความอ้วนลดความอ้วนได้ไหม นะถ้าเราบอกว่าเราไปออกกำลังกายแทนที่เราจะออกกำลังกายคนเดียวเราก็ไปดึงเพื่อนอ้าวใครมาเป็นทีมทีมหนึ่งสองคนสามคนแค่นั้นก็พอเพราะว่าถ้าเราไม่จุดประกายแล้วรอให้ทุกสิ่งทุกอย่าง perfect แล้วไปทำอ่ะมันช้าไป แต่ถ้ามันเริ่มจากตัวทีมงานเองตัวเราเองแล้วเราค่อยไปดึงทีละคนสองคนมันจะขยายเร็วขึ้นนะคะมีอุปสรรคก็คือเอ่อเจ้าของบริษัทไม่เข้าใจ ว่าไอ้การทำ Happy Workplace เนี่ยมันสามารถส่งผลถึง productivity ได้ ทุกคนมองว่าเอ้ยมันก็แค่ทำกิจกรรมบางบางบริษัทพูดแม้กระทั่งว่าเฮ้ยมาใช้เงินขององค์กรเพื่อทำกิจกรรมให้คนเนี่ยมีความสุข นะ ต้องตอนที่เตยเจอประมาณนั้นนะคะเตยก็เลยจัดให้เขาไปดูงานที่อื่นที่มันประสบความสำเร็จ จนเขาไปคุยกับเจ้าของบริษัทคุยกันด้วยกัน แล้วเขามีความรู้สึกเฮ้ยถึงบางอ้อค่ะว่าอ๋อมันทำให้มีความสุขแล้วก็มันสามารถเพิ่ม productivity ได้จริงนะ อะไรประมาณนี้ค่ะก็ส่วนที่สองที่ปัญหาที่มันเกิดขึ้นอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า ทีมทีมฝ่ายผลิตเนาะคุมคนเยอะแต่ไม่ปล่อยคนเข้ามาเลย เออเราจะทำยังไงอะโอ้โหไอตัว เอช อาร์ ก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันยากมากเลยพี่ทำยังไงดีอะไรประมาณนี้ค่ะทางเตยก็เลยบอกว่าเอ๊ะถ้าอย่างนั้นน่ะไปเชิญหัวหน้าฝ่ายผลิตอะผู้จัดการฝ่ายผลิตมาคุยกับเราตั้งแต่ตอน Kick Off Project ของทุกโครงการ มันก็เลยทำให้เขาเห็นภาพว่าเฮ้ยทำ Happy Workplace มันเกี่ยวกับงานนะมันไม่ได้เกี่ยวกับนอกงานอย่างเดียวแต่จริงๆแล้วในโครงการอ่ะเราอยากให้ผสมผสานระหว่างทั้งงานงานด้วยนอกงานด้วยอะไรประมาณนี้ เราอยากเห็นการเชื่อมโยงระหว่างภาคีเครือข่ายสสส แล้วก็การใช้ เครื่องมือที่สสส พัฒนาขึ้นมาตั้งแต่ปีแรกๆเลยแล้วก็เอามาใช้ตรงนี้แต่อยากให้เอามาร้อยเรียงมาร่วมกันนะคะ เป็นศูนย์รวมเลยอะฮับเลยสำหรับการพัฒนาแล้วก็อยากให้เป็นการพูพูคนที่เป็น เทรนเนอร์ก็ดีโค้ชก็ดีเกี่ยวกับองค์กรสุขภาวะเข้ามาอยู่ร่วมกันแล้วก็มาเห็นภาพว่าเราจะจัดไอ้ตัวหลักสูตรตัว consult ตัวอะไรประมาณนี้ค่ะให้มันไปพร้อมๆกันนะคะแล้วก็ถ้าเป็นไปได้อยากเห็นสสส จัด จัดการดูงาน ให้ครอบคลุมทุกภาค อุตสาหกรรมหรือและ ทุกภาคส่วนด้วย นะคะว่าภาครัฐเออที่เขาทำประสบความสำเร็จอ่ะเขาเป็นยังไงและภาคอุตสาหกรรมที่ประสบความสำเร็จในเรื่องของ Happy Workplace เนี่ยเป็นยังไงบ้างแล้วก็มองว่าถ้ามันสามารถขยายให้ไปแบบว่าให้ทั่วมากกว่านี้ก็จะดีขึ้น เพราะว่านะตอนนี้มันเหมือนเป็นกระจุกอยู่อะค่ะอ่าตามกลุ่มของธุรกิจเนาะแล้วก็มันไม่ได้แบบว่าไป ไปไปเยอะเพราะว่าเตยเห็นว่าบางครั้งเนี่ย คนที่เข้า Happy Workplace กับหน่วยงานนี้ ก็มาเข้ากับอีกหน่วยงานนึงแล้วก็มาเข้าอีกหน่วยงานนึงคือมันกลายเป็นว่าเป็นกลุ่มคนคนเดิมทั้งนั้นเลย โอกาสที่มันจะกระจายออกไปเนี่ย น้อยมากอยากให้มันขยายจริงๆไม่ใช่บริษัทเดิมแล้วก็เวียนเข้าไปทุก อะไรนะภาคีเครือข่าย